เช้าวันนี้นะครับให้เราเปิดดูในพระธรรมฮีบรูบทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 14 ด้วยกัน มหาปุโรหิตทุกคนก็เลือกมาจากมนุษย์ และแต่งตั้งให้ทำหน้าที่แทนมนุษย์ ในบรรดาการซึ่งเกี่ยวกับพระเจ้า คือนำของถวายและเครื่องบูชามาถวายเพื่อลบล้างบาปท่านสามารถปฏิบัติอย่างนุ่มนวลต่อคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ และที่หลงผิดเพราะท่านเองก็มีความอ่อนแอ เพราะเหตุนี้ท่านจึงต้องถวายเครื่องบูชาเพื่อลบล้างบาปสำหรับตนเองและสำหรับประชาชนด้วยอันหนึ่งไม่มีใครรับตำแหน่งอันมีเกียรตินี้เองได้ เว้นแต่พระเจ้าทรงเรียกเขาเหมือนอย่างทรงเรียกอาโรนในทำนองเดียวกัน พระคริสต์ก็ไม่ได้ทรงยกย่องพระองค์เองขึ้นเป็นมหาปุโรหิตแต่พระเจ้าตรัสกับพระองค์ว่า เจ้าเองเป็นบุตรของเราวันนี้เราให้กำเนิดเจ้าและตรัสอีกตอนหนึ่งว่า เจ้าจะเป็นปุโรหิตชั่วนิรันดร์ตามแบบอย่างเมลคีเสเดกในระหว่างที่พระคริสต์ประทับในโลกพระองค์ทรงถวายคำอธิษฐาน และคำร้องขอด้วยเสียงดังและน้ำพระเนตรไหล ต่อพระเจ้าผู้ทรงสามารถช่วยพระองค์ให้รอดพ้นจากความตายได้และพระเจ้าทรงสดับเนื่องจากความยำเกรงของพระคริสต์ถึงแม้ว่าพระองค์เป็นพระบุตรพระองค์ก็ทรงเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังโดยการทนทุกข์ต่างๆเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พระเยซูเพียบพร้อมแล้ว พระเยซูจึงทรงเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความรอดนิรันดร์สำหรับทุกคนที่เชื่อฟังพระองค์โดยพระเจ้าทรงตั้งพระองค์เป็นมหาปุโรหิตตามแบบอย่างเมลคีเสเดกเรามีหลายอย่างที่จะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ยากที่จะอธิบายเพราะพวกท่านเรียนรู้ได้ช้ามากถึงแม้ว่าขณะนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้วแต่ท่านก็ต้องให้คนอื่นสอนท่านอีกในเรื่องหลักธรรมเบื้องต้นแห่งพระวจนะของพระเจ้าท่านต้องการน้ำนม ไม่ใช่อาหารแข็งเพราะว่าทุกคนที่ยังกินน้ำนมนั้นยังไม่เข้าใจในเรื่องความชอบธรรม เพราะเขายังเป็นทารกอยู่ อาหารแข็งนั้นสำหรับผู้ใหญ่ สำหรับคนที่ฝึกฝนจนมีความสามารถแยกแยะดีชั่วได้ หัวข้อที่อยากจะใช้ในพระธรรมวันนี้นะครับ รอดโดย ความเชื่อในพระเยซู ในข้อที่1ถึงข้อที่4นะครับได้บอกว่ามหาปุโรหิตนั้นมาจากมนุษย์และถูกแต่งตั้งโดยมนุษย์ เพื่อเป็นตัวแทน นามของถวายและเครื่องบูชาเพื่อล้มล้างบาป ในสมัยนั้นนะครับที่เขียนพระธรรมเล่มนี้รัฐบาลโรมเป็น ผู้เลือกมหาปุโรหิตในเยรูซาเล็มแต่ขณะเดียวกันในพระธรรม เดิมพระเจ้าทรงเป็นผู้เลือกอาโรนและลูกหลานของอาโรนเท่านั้นให้มีสิทธิเป็นมหาปุโรหิตได้ ดูในข้อที่2นะครับได้พูดถึงการปฏิบัติตนของผู้เป็นมหาปุโรหิต ว่าต้องปฏิบัติอย่างนุ่มนวลต่อคนที่รู้ไม่ถึงการและคนที่หลงผิด เพราะว่า ตัวของมหาปุโรหิตเองนะครับยังมีความอ่อนแออยู่ ดังนั้น ตัวของมหาปุโรหิตเป็นตัวแทนระหว่างมนุษย์กับพระเจ้านั้น ตัวของเขาเองจำเป็นที่จะต้องชำระให้บริสุทธิ์ก่อน ที่จะนำเครื่องบูชาถวาย มาถวายเพื่อล้มล้างบาปของประชาชนได้ ข้อที่4นะครับอย่างไรก็ตาม ปุโรหิตเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกเหมือนอย่าง เรียกอาโรน และพระเยซูก็เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกเช่นกันเพราะในข้อที่5และข้อที่6นะครับพระเจ้าบอกว่าเจ้าเองเป็นบุตรของเรา วันนี้เราให้กำเนิดเจ้า และ ตรัสอีกตอนหนึ่งว่า เจ้าจะเป็นปุโรหิตชั่วนิรันดร์ตามแบบอย่างของเมลคิเสเดก เมลคิเสเดกนะครับเป็นทั้งกษัตริย์และมหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดที่พระเจ้าทรงเลือกแห่งเมืองซาเลม ปัจจุบันเรียกว่าเมืองเยรูซาเล็มนั่นเอง เมลคิเสเดกนะครับเป็นบุคคลผู้ลึกลับในพระธรรมเดิม ซึ่งปรากฏในปฐมกาลบทที่14ที่ ได้ให้อวยพรกับอับราฮัม และอีกตอนหนึ่งในพระธรรมสดุดีนะครับเราจะเห็นได้ว่าเมลคิเสเดกไม่ได้ปรากฏในพระธรรมทำเล่นบ่อยครั้งก่อนยุคปุโรหิตตามเชื้อสายของเลวี ความเป็นปุโรหิตของพระเยซูนะครับยังมีลักษณะเดียวกับเมลคิเสเดกด้วยในข้อที่7นะครับบอกว่า ในระหว่างที่พระคริสต์ประทับอยู่ในโลกพระองค์ก็ทรงถวายคำอธิษฐานและคำร้องขอด้วยเสียงดัง และ นามพระเนตรหลายต่อพระเจ้าผู้ทรงสามารถช่วยพระองค์ให้รอดพ้น จากความตายได้ และพระเจ้าทรงสดับเนื่องด้วยความยำเกรงของพระคริสต์ ร้องขอด้วยเสียงดังและนำพระเนตรหลาย เนื้อหาในตอนนี้นะครับได้ให้ความเข้มข้นในคำอธิษฐานของพระเยซูกับพระเจ้าในสวนเกสเมนี การที่พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของพระเยซูนั้นไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะขจัดหรือว่าหยุด ทุกสิ่งทุกอย่าง บนไม้กางเขนที่พระองค์นั้นจะต้องสิ้นพระชนม์ แต่หมายความว่าพระเยซูทรงรับความช่วยเหลือจากพระเจ้าและพึ่งพาพระเจ้า เพื่อให้พระเยซูนั้นได้รอดพ้นจากการทนทุกข์ที่ได้กำหนดไว้สำหรับพระองค์ เราสามารถดูคำอธิบายเพิ่มเติมในมัทธิวบทที่ 26 ได้นะครับ ในข้อที่ 8 นะครับบอกว่าถึงแม้ว่าพระองค์เป็นพระบุตร พระองค์ก็ทรงเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง โดย การทนทุกข์ต่างๆ พระองค์ก็ทรงเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง ในที่นี้นะครับพระคริสต์ทรงเรียนรู้โดยประสบการณ์การทนทุกข์และยอมจ่ายราคาเพราะการเชื่อฟังอย่างซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า ในขณะที่พระเยซูอยู่ในโลกที่เสื่อมทรามพระองค์ทรงกลายเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและมหาปุโรหิตอย่างสมบูรณ์แบบ เนื่องด้วยพระองค์ทรง ผ่านการทนทุกข์และความตายปราศจากจากความบาปฉะนั้น พระองค์ทรงมีคุณสมบัติเพียบพร้อมทุกประการที่จะ นำความรอดนิรันดร์มาสู่พวกเราความรอดนิรันดร์ในข้อที่19นะครับให้เราดูด้วยกัน ความรอดนิรันดร์สำหรับทุกคนที่เชื่อฟังความรอดนิรันดร์ที่มาโดย การทนทุกข์ของพระเยซูคริสต์ มีไว้สำหรับคนที่เชื่อฟังพระองค์ ด้วยความเชื่อเท่านั้นความเชื่อที่นำมาสู่ความรอด ได้คือความเชื่อ ที่เชื่อในพระเยซูและทำตามแบบอย่างของพระองค์พระเยซูนะครับได้ยอมจ่ายราคาสูง เราเคยซื้อหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเป็นของ มือหนึ่ง หรือว่าโทรศัพท์มือหนึ่งเองก็ตาม แต่พระเยซู ทรงรับซื้อโทรศัพท์รุ่นเก่ามากพระเยซูซื้อโทรศัพท์มือสองมือสาม เพื่อที่จะซ่อมแซม ให้สมบูรณ์แบบเหมือนพระองค์ได้ วันนี้นะครับ ความรอด นิรันดร์ที่พระเยซูทรงให้กับเราพระเยซูได้จ่ายราคาสูงให้กับของที่รู้สึกว่าอาจจะไม่มีค่าแต่พระเยซูนั้นได้ถวายชีวิตของพระองค์เองเพื่อที่เราทุกคนนะครับจะได้สมบูรณ์แบบเหมือนพระองค์ หนุนใจพี่น้องนะครับที่ถูกปฏิเสธในขณะที่เราเองประกาศข่าวประเสริฐอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการถูกต่อต้านหรือการถูกมองข้าม ผู้คนไม่สนใจ อยากจะให้เราที่จะรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นนะครับ บ่งบอกให้เราที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าที่เขาเองจะได้รับชีวิตนิรันดร์เหมือนกับเราทุกคนนะครับ ในข้อที่11ถึงข้อที่14นะครับ พระคัมภีร์ได้อธิบายถึงคริสเตียนพวกยิวเหล่านี้ที่ไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่บางคนควรที่จะสอนคนอื่นได้แล้ว แต่ว่าพวกเขาเองก็ยังไม่สามารถนำผู้อื่นได้แม้แต่หลักธรรมเบื้องต้น มาประยุกต์ใช้ในชีวิตก็ไม่ได้ พวกเขาลังเลที่จะละทิ้งขนบธรรมเนียมเก่าของพวกเขาและยอมรับหลักข้อเชื่อ ที่มั่นคงในชีวิตก็ไม่ได้พวกเขานะครับไม่สามารถเข้าใจ ที่ผู้เขียนได้พูดถึง เลื่อนบทบาทมหาปุโรหิตพระคริสต์ได้จนกว่าพวกเขาจะยอมออกจากจุดยืนที่พวกเขาคิดว่าสบายๆและพวกเขาคิดว่าปลอดภัยตักรองสายสัมพันธ์และธรรมเนียบของพวกยิวไม่ได้การอุทิศตัว เพื่อพระเยซูทำให้คนยอมออกจากจุดที่คิดว่าสบายและมั่นคงปลอดภัยเพราะว่าเพื่อให้เติบโตขึ้นจาก เคยเป็นคริสเตียนทารกให้กลายเป็นคริสเตียน ผู้ใหญ่ได้ หนุนใจพี่น้องนะครับ ให้เราแต่ละคนที่จะเรียนรู้และใช้วิจารณญาณ เราต้องฝึกฝน จนกว่าที่เราเองจะรู้สำนึกผิดเองได้การเรียนรู้ความคิดทั้งร่างกายจิตใจของเราที่จะแยกแยะความผิด ถูกได้ ขอพระเจ้าที่จะทรงอยู่กับในการยืนหยัด ขอประเสริฐในพระเจ้าและพระเยซูคริสต์ เราจะมีความหวัง ให้ผู้คนมากมายได้กลับมาหาพระเจ้า และขอพระเจ้าที่จะทรงเป็นที่พึ่งพาในชีวิตของพี่น้องนะครับและเราเองก็จะประกาศพระเยซูต่อไปขอพระเจ้าอวยพร ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ